เหนื่อยแล้วเนี่ยเช้าด้วย วันนี้พี่นักร้องนำเหนื่อยมาก อาพี่เบกกี้ บรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างกับการเขาน์ดาวน์ที่เซ็นทรัลเวิลด์
จริงๆ ยิ่งใหญ่มากนะคะเซ็นทรัลเวิลด์ขนแบบว่าศิลปินนักแสดงดารามาแบบว่าเยอะมากเลยแบบจุใจเนาะ
มารวมตัวตรงนี้เยอะมากเลยค่ะ
ใช่แล้วก็เขาดาวน์ด้วยกันวันนี้ happy
เมื่อกี้ขึ้นเวที perform เป็นไงบ้างฮะการเจอแบบคนเยอะๆทำเวทีใหญ่ๆแบบเนี้ย
เยอะมากเลยค่ะ
คนเยอะมากเลยค่ะ ตกใจ
จริงแบบมองไปตรงนี้ก็มีคนมองไปตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีค่ะ
วันนี้เตรียมตัวมายังไงครับ
อ๋อ เป็นเพลงชิลๆน่ารักน่ารักค่ะ
ใช่ จริงๆก็ นอนตั้งแต่เมื่อคืนเลยเตรียมตัว
อ่า <laughs> เอาอย่างนั้นเลยเหรอพี่
จ้ะ ใช่ แล้วก็กินข้าวมาสองมื้อเลยกว่าจะร้องเพลง
อ่า
จ้ะ
แต่
แสดงแสดงว่าวันนี้ก็คือเตรียมตัวอยู่ถึงเช้าด้วยกันเลยเขาดาวน์เสร็จอยู่เช้าเลย
เออ
นอนหน่อยแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องอยู่เข้าดาวด้วยกัน
เห็นนอนแล้ว
ใช
ไง
อยู่เขาดาว่ใช
เดี๋ยวห้าสี่สามสองหนึ่งด้วยกันค่ะ
่ ไปด้วยกัน
แต่วันนี้แฟนคลับเธอมาร้องแต่เที่ยงเลยนะ
โอ้ยดูมากเลยค่ะใช่เพราะว่า
เอ็นดูมากแบบว่าเป็นห่วงมากใช่ว่าแบบ
คอยคอยติดตามในเน็กเนาะว่าแบบทุกอย่างเป็นไง
ว่าว่าเป็นยังไงกินกินข้าวกินน้ำก็คือส่งส่งไปบอกว่าแบบต้องดูแลตัวเองด้วยนะ
ใช
ต้องกินข้าวเย่ อะๆกินน้ำด้วย
ไปนั่งในแอร์ก่อนได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเดี๋ยว moment เขาดาวน์ข้ามปีข้ามคืนข้ามปีไปด้วยกัน
ไม่
เราคิดว่าเราจะแบบว่ามีแบบว่าบอกอะไรกันไหมในช่วงข้ามปีนี้
เอออยากจะอวยพรอะไรให้กันไหม
จริงๆก็ก็ก็พูดทุกปีทุกทุกทุกครั้งทุกเขาเรียกว่าอะไรทุกการ celebrate เราก็บอกกันตลอดว่าแบบว่าเออขอให้แบบมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็สมหวังในทุกๆอย่างก็ก็อยู่อยู่อยู่ด้วยกัน
ยับพวกเราเน้นสุขภาพ
สุขภาพตอนนี้สุขภาพอย่างเดียวเลยขอ
ตอนนี้ก็เหมือนจะดีขึ้นนิดนึงค่ะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าปีหน้าเราเจองานที่หนักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
สุขภาพจะเป็นปัญหาอีกไหม so ต้อง make sure ต้อง take care ดีๆค่ะ
เหมือนตลอดทั้งปีที่ผ่านมานี่เราสองคนที่ทำงานหนักมาก
ค่ะ
เป็นไงบ้างปีหน้าจะเพลางานลงบ้างไหมหรือว่ายังเต็มที่ได้เหมือนเดิม
เหมือนจะหนักกว่าเดิมค่ะ
ไม่รู้แต่ว่า
แต่ว่าพร้อมเนาะพร้อมรับทุกโอกาส
พร้อมพร้อมค่ะพร้อมรับทุกโอกาสเลย
เราคาดหวังยังไงกับการทำงานในปีหน้าของเรางานทั้งสองคน
คาดว่าสำหรับฟรีนนะฟินฟินฟินคิดว่าก็ก็พร้อมเปิดรับทุกโอกาสเหมือนเดิม แล้วก็หวังว่าจะเป็นอีกปีหนึ่งที่ได้แบบทำอะไรใหม่ ๆ หรือว่าพัฒนาตัวเองแล้วก็เรียนรู้ไปในทุกๆวันสำหรับหนูใช่
อย่างเมื่อกี้
ถ้าสำหรับเบคเบคก็รู้สึกว่าโอกาสอันไหนเข้ามาหนูก็อยากคว้าแล้วทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะไม่ ไม่รู้ว่าจะได้เจอกับอุปสรรคอะไรใหม่ ๆ บ้าง มันมันก็คือชีวิตอะเนาะมันมันไม่ได้ smooth ขนาดนั้น so ก็มาเลยค่ะ อะไรก็มาเลยค่ะพร้อม
มาได้เลยค่ะ
เรื่องของขวัญวันเกิดที่ผ่านมาบอกได้หรือยังคะ
เฉลยแล้วนี่
เฉลยแล้ว
เฉลยแล้วเหรอ
เขาเฉลยแล้ว
เฉลยแล้วค่ะ
แล้วปีใหม่นี้ลาจะมีของขวัญอะไรให้กันไหม
อยากได้อะไรคะปีใหม่
แล้วน้องเบคอยากได้อะไรคะ
เออเลยเอาตรงนี้เลย
ไม่ไม่รู้เลยค่ะ จริงๆอ่ะมัน
พี่พาไปดริปวิตามินเอาไหม
เออ
โอ้โห
ก็น่าสนใจอะค่ะก็
เกิดอะ ร่างกายเราอาจจะต้องการวิตามิน
ก็น่าสนใจนะคะ
ไม่ใช่
ก็น่าสนใจ
ใช่
อ๋อมันมันไม่รู้เนาะว่าอยากได้อะไร
ก็ปีที่ผ่านมาถือเป็นปีปีหนึ่งที่เป็นปีประสบความสำเร็จมากกับเราสองคนเนี่ยถ้าพูดถึงงานอะไรเงี้ยได้มีกระแสต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องเลยอ่ะ ถือว่าเป็นปีที่ดีสำหรับเรา
ดีค่ะ ดีค่ะ หนูว่ามันก็มี up and down ตามตาม life อะค่ะ หนูก็รู้สึกว่า อืมมันก็โอเคอะเนาะ
ใช่ก็เป็นเป็นอีกปีหนึ่งที่ฟรีนรู้สึกว่า เราเราเข้มแข็งเราเรามีวันที่เข้มแข็ง มีวันที่อ่อนแอ แต่ว่าก็ผ่านมันมาได้ด้วยดี ก็มีมีมีเรามีฟรีนเบคกี้แล้วก็มีแฟนๆ มีคนรอบข้างที่คอยแบบ support ตลอดก็ก็อบอุ่นค่ะ
เราต่างคนต่าง
Yeah.
support กันตลอดเวลาเลยอ่ะ
ใช่อยู่แล้ว
ปีหน้ายังจะจับมือกันเหนียวแน่นกันแบบนี้ต่อไปไหมฮะ
แน่นอน support support ตลอด
Yeah.
อ่ะตายแล้วอวยพรปีใหม่คนไทยหน่อยลูก
อ่า
อ่า
อ่าก็
จะเข้าดาวแล้ว
Happy New Year นะคะทุกคนก็จริงๆ อยากอยากขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ได้เอาสุขภาพไปทำอะไรที่มีความสุข แล้วก็มีรอยยิ้ม แล้วก็สนุกไปกับทุกๆวัน แล้วก็หวังว่าปีหน้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็เฮงๆรวยๆค่ะ
อ่านว่ามีอะไรอีกนิดนึง
อ๋อฟรีนเพิ่งซื้อรถคันใหม่เป็นยังไงบ้างคะของขวัญชิ้นใหญ่ให้ตัวเองปีนี้
ก
อ๋อ็
ซื้อแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้เลยค่ะ ใช่ก็ดีใจดีใจค่ะก็คือเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเราก็ก็คิดประมาณนึงว่าเอ๊ะเราจะซื้ออะไรดีอะไรเงี้ยตอนนี้หนูก็เริ่มรู้สึกว่าเราอยู่บนรถกันเยอะกว่าอยู่ที่บ้านอีกค่ะก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเออเออซื้อรถดีกว่าเป็นรถตู้ที่นั่งได้ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบสามที่นั่ง
จริงหรือเปล่า
ไม่จริงพูดไปเรื่อย
อันนี้ก็รถตู้จริงๆหรือเปล่า
รถตู้จริงๆแต่เป็นรถตู้จริงๆใช่แบบว่าเวลาเราเขาเรียกว่าอะไรอะไปออกกองหรือว่าไปที่ไกลๆไปทำงานหลายๆที่วันหนึ่งสองสามที่อะไรเงี้ยเราก็จะได้แบบใช้ชีวิตบนรถโตบนรถได้แบบแบบแบบสบายขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วน้องเบคได้นั่งหรือยัง
ยังค่ะยัง
อ่ะหนูยังไม่ได้นั่งเลยจ้ะ
ไอ้เจ้าของรถจะไม่ได้ได้เองเหรอ
ยัง ยังเลยลองขับแล้วก็จอดไปอยู่ตอนนี้
โอเค อ่าเบคเบคเหลือเบคยังไม่ได้อวยพรพี่ๆเลย
เอออวยพรพี่ๆอวยพรพี่ๆ
อ๋อใช่ค่ะก็ Happy New Happy Birthday ว่ะ Happy New Year
Happy Birthday ค่ะใครเกิดวันนี้ก็ขอให้ให้มีความสุขม
เบียร์ค่ะเบียร์
Happy birthday
ากๆค่ะใช่เออ
เอาใหม่เอาใหม่นะ คะ Happy New Year ค่ะขอให้มีความสุขมากๆ
Happy New Year ค่ะ หนู ค่ะ
มีรอยยิ้มเยอะๆ รักษาสุขภาพนะคะ ก็ก็ขอแค่นั้นจริงๆอ่ะ มีรอยยิ้มในทุกๆวันกับสิ่งเล็กๆ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็น่าจะมีความสุขแล้ว ก็ have a happy year ขอให้ทุกอย่างราบรื่นค่ะ
อ่า
อ่า
Happy New Year ค่ะ
Happy New Year นะ คะพี
Happy New Year ค่ะ Happy New Year ค่ะ
่ๆ มีความสุขนะคะ จริง เรา Happy Birthday
Happy Birthday อ่ะโอ้โห
จ้ะ
น้องฟรีนเบค